วิธีป้องกันหนูกัดกินต้นปาล์มน้ำมัน ที่ปลูกใหม่ รับรองได้ผลพันเปอร์เซ็นต์ครับ อ่ะวิธีทำทำยังไงไปดูกันเลยครับผม นี่ครับดูสวนของผมครับรก หญ้าเยอะ แต่รับรองหนูไม่กินครับไม่กัด โอ้ สุดยอด นี่ครับนี่ครับ สับทลายปาล์มนะครับสับลูกปาล์มให้มันกินเลย จัดไป อ่ากินตามสบาย รกแค่ไหนก็ไม่กัดครับเพราะมันมีอาหารกินครับ จัดไป อ้าวกินให้อิ่ม เออ อ่ากินให้อิ่ม จึ๊บ ตึ๊บอ้าว ลองดูครับ รับรอง เห็นผลพันเปอร์เซ็นต์ไม่กัดไม่กิน ครับดูสภาพสวนครับ รก อ่า กินไป โอ้ กู ลื่น นี่ครับ ให้มันกินไปเลยครับ ลองดูครับ ถ้าใครทำมาทุกวิธีแล้วลองวิธีนี้ดูครับ รับรองครับ นะครับดูสภาพสวนครับความรก หญ้าทางนั้นหนูเยอะ แล้วเราค่อยมาล่ามันทีหลัง เอาไปคั่วขมซะ นี่ครับ ครับ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ